เขามี เรียกว่าอะไรอ่ะ มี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 แท็กขึ้นมาชื่อว่าภูวินโฟร์เลยอ่ะ
ทำไมนะ
มันน่ารักนะ
วีแท็กวีแท็กวีแท็กนี้แล้วทำไมหึงหรือเปล่าคุณหึงหรือเปล่า
นี่เป็นไงล่ะ
ทำไมทำไมต้องมาแบบต้องมาพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
เพราะว่าผมเห็นทวิตทวิตหนึ่ง
อ่าฮะ
ที่ไม่ใช่แค่ทวิตเดียวหลายทวิตเลยที่เขาบอกว่า
อืม
ในระหว่างที่ โฟร์กับภูวินทำแบบนี้กันอยู่เจมีไนน์อ่ะ
อืม
คงต้องพิมพ์กับโฟร์อยู่แล้วก็แล้วก็ด่าโฟร์อยู่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย feel หึงแล้วก็
อ่าฮะ
แล้วก็เอ่อหรือไม่ก็ถ้าเจมีไนน์ทำแบบนี้กับโฟร์จะเอ่อจะทำไม่ได้จบเพลงเพราะว่า
อืม
เจมีไนน์เนี่ยจะต้องโดนโฟร์จุ๊บตลอดแน่นอน
อืม
อืม
นี่อ่ะผมว่าคุณแก้ปัญหา พอเพลงคุณออกนะคุณก็จับโฟสอยู่ตรงกลางแล้วคุณก็ทำมือเต้นแทน
โล่
อืม
ไม่เป็นไรไม่ทำ
เอ้าแต่ที่อย่างนี้ไม่ท
<laughs> สาววายไม่ได้ moment จากฉันหรอกค่ะ
ำถ้ามัน ถ้ากูเต้นเพลงมึงกับมันมึงอย่ามาร้องไห้กับกูอีกนะ
ตลกอ่ะ คือแบบ เฮ้ย
มึงอย่ามา
ร้องไห้อะไรกู เคยร้องไห้ตอนไหนก่อนคะ
ไม่มีกูพูดไปเรื่อย
นี่มันมีมันมีแบบที่สาววายเขาชอบทวิตกันใช่ไหมแบบเอ่อจินตนาการอะไรของเขาอ่ะเขาจินตนาการล้ำเลิศนะผมชอบ
อืม
เวลาไปดูแล้วแบบ <laughs> คิดได้ไงวะ
ขอขอตัวอย่างเขาจินตนาการยังไงบ้าง
โอ้เขา
มีมีเรื่องเล่าไหม
เออ มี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 เยอะแยะเลยก็ก็จะมีแบบ feel อ่า เอ่อโฟร์ไปกับคนนู้นคนนี้ที่บอกว่าเออแบบตอนตอนปีใหม่วันปีใหม่ที่ ที่ผมอ่ะ เอ่อที่โฟร์เขาชวนผมไป ไปเขาดาวน์ด้วย
อ่า
อ่า แล้วผมบอกว่าผมไม่ไปผมอยู่อยู่ห้องนี่แหละแล้ว
อืม
เออโฟร์ก็บอกว่าเราผมก็ถามโฟร์กลับว่า เออโฟร์จะไปด้วยไหมไปไปเขาดาวน์ไหมอะไรอย่างเงี้ยโฟร์บอกว่า
เออที่คุณ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปก็เนี่ยแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้ว แต่สรุป
อ่า
ไปอยู่กับพวกคุณ แล้วเขาบอกว่าแล้วโฟร์ก็พูดว่าตอนตอนที่ผมบอกว่าผมไม่ไปปฏิเสธเขาเขาพูดว่าแล้วคุณจะเสียใจ
อืม
นี่แล้วเขาก็เลยเอามาทวิตกันว่า เจมีไนน์ต้องนั่งอยู่ที่ห้องซึมเศร้าอยู่แน่ๆเพราะว่าเห็นโฟร์ออกไปข้างนอกทั้งทั้งที่ เอ่อบอกเขาชวนแล้วทั้งทั้งที่เขาชวนแล้วแต่เราไม่ไปเองนะเจม
อืมน่าเสียใจไหม
ไม่ <laughs> ไม่ แต่ชอบชอบพวกเรานี่พวกเรามีงานก็เพราะว่าจินตนาการของพวกเขานะรู้รู้ใช่ไหม
จริง
<laughs> ขอบคุณจินตนาการของทุกคนนะครับ แต่ว่า มันมันมันเจอเลื่อนล่าเกินอู้เฮ้ยคนนี้เหมือนเคยเจอว่ะคนนี้คือใครวะ
มึงน่าจะเคยเจอ
ฮัลโหลโบ
ไม่มีอะไรหรอกคือพวกพวกเนี้ยตอนนี้เพื่อนทุกคนมันคือพยายามจะทำให้กูหลุดขำให้ได้
ทำไมเราจะขำทำไม
พยายามจะทำให้กูสติแตกให้ได้
ทำไมอะ
ก็มันเห็นว่าพวกเราไลฟ์กันอยู่ไงมันก็พยายามจะแกล้งพวกเรากันอยู่ไง
เออ
อืม อันเนี้ย
หึ
แต่ว่ากูว่าจินตนาการเนี่ย ของทุกคนนะสุดยอด
จริงๆ
สุดยอดจริง สุดยอดจริงผม
คุณลองคุณลองแซวสาววายดูสิ
ผมก็เคยอ่าน ผมผมเคยอ่านผมเคยอ่านอยู่ของผมกับปอนก็ก็สุดยอด
แต่มีมียังไงบ้างมียังไงบ้าง
มี มีอ๋อมีมีอันนี้มีอันนี้ เอ่อ ตอนที่เราไปญี่ปุ่นด้วยกันอะ
นะฮะ
แล้ว ที่กูบอกคนในไลฟ์ว่าแบบ เอ่อ ปอมันมัน นอนไอยปอมันไม่นอนกับกูใช่ปะ
อืม
แล้วก็มีคนดู คนที่มานอนห้องกูคนทุกคนก็บอกว่า พอกลับมาวันสุดท้ายปอนน่าจะตัวหงอยอยู่เพราะว่าโดนภูวินดุว่าหายไปไหนมาสามคืนที่ผ่านมา
อือหือ
นอน นอนร้องไห้โดนดุโดนดุ
จริงเหรอ ตลกนะว่าอ่านพวกนี้แล้วมันขำดี
แต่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 ก็มันก็ดูเข้า character เหมือนกันนะ
อ่ะใช่มันเข้า character
ดูเข้า character ดูเข้า character
อย่างที่ผมไปญี่ปุ่นอ่ะ แล้วผมอ่ะอยู่ห้องเดียวกับโฟร์ในรอบพันปี
อืม อืม
แล้วเขาก็ตื่นเต้นกันมากตอนแรกว่าอุ้ยเจมีไนน์โฟร์นอนด้วย แต่สรุปทั้งสามวันไม่ได้นอนกับกูเลย
อืม
<laughs> สาววายก็คือขิดกันไปตามๆกัน
เออชอบมากวันที่สองวันคืนที่สองอะ
อืม
ไอ้โฟมมันไปนอนอยู่ตรงกลางระหว่างจุงกับบุ๊ก
เออ
จุงกับพี่บุ๊ก
อืม งงมาก
งง
คืออยากทุลักทุเล feel อยากทุลักทุเล
อืม
<laughs> แต่ห้องก็เป็นของกูเลยนี่เป็นไงล่ะ <laughs> กูไม่มีห้องเดียวเลยดีเลย
เอ้ยมันก็ นี่ไง เราไม่มีห้องเดียวเราก็ทำให้เป็นห้องเดียวได้ไหม
Mind Game ใช่แต่ว่า ไปญี่ปุ่นครั้งนี้สนุกนะ
จริงอยากไปอีกอยากอยากได้อีกรอบอยากได้อีกรอบ
อืมสนุกดี
นี่ไงเดี๋ยวเราจะมีไอ้นี่ไง ออกไม่ได้พูดไม่ได้เออเราจะมีไอ้นี่เราจะมี LOL ไงครับผม
ใช่เราจะมี แอล โอ แอลกันครับ
อ่าอันนั้นก็อันนั้นก็น่าจะสนุกกันอีก
ใช่ใช่ L O L L O L ครั้งนี้
เกือบ เกือบเกือบพูดอีกงานละ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เกือบพูดอีกงานละ
ไม่มีเรามีงานอะไรด้วยกันอีกไม่มีหรอก
ไม่มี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 
อืม
แต่มี แอล แอล ไง แอล แอล ครั้งนี้ยิ่งใหญ่มีวินนี่สตางค์มาด้วย
ใช่ ถูกต้องแล้วก็ มีเพอร์ชิมอนมาด้วย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็
นี่แล้วก็มีงานอีกงานหนึ่งที่เรามีเหมือนกันเหมือนกัน
สนุกสนุก
แต่ตอนนี้ผมทำอยู่คนเดียวอยู่ไม่มีใครทำกับผมเลยคืองานการแซวสาววาย
อืม
ถ้าคุณอยากจอยจอยแก๊งก็สามารถจอยได้นะครับ
คือถ้าเป็นจอยแล้วมันจะผิด character ผมไง
เนาะ character คุณมันเป็นยังไงเหรอ
อ้าวมันมันมันผิดมันผิด character ไงผมต้องเป็นแบบ ระหว่างเราสองคนผมต้องเป็นคนที่แบบเรียบร้อยหน่อยไง
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องแอปค่ะ
ไม่คือเมื่อกี้พอกูบอกว่าพอกูกูต้องเป็น character เรียบร้อยหน่อยเพื่อนกูทุกคนบอกว่าไม่จริง
ก็เห็น ไหม
เออ เอา
ไม่แต่ภูวินเขา
อย่างน้อยเป็น character ออกสื่อแล้วกัน
เขา เขามีมุมหล่อของเขาไง
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ แต่ไม่เป็นไรคุณก็สละมาบ้างแล้วเป็นเป็นเรียกว่าอะไรภูวินในในมุมที่เซลล์สาววายได้เหมือนกันนะผม
อืม ใช่
ผมเอ่อต้อนรับ
ต้อนรับ งั้นเดี๋ยวไว้คราวหลังมึงชวนกูไปแซวด้วยแล้วกันเดี๋ยวกูจะไปเสริม
ได้เลยได้เลย น่าสนุก
ได้งั้นเดี๋ยววันนี้กูไปก่อนกูไปนั่งงานก่อน
เลยสู้ๆเพื่อน
ได้ เจอกันบ๊ายบาย
จ้าสอบดีๆ